เดี๋ยวกำหนดตามเราเองอะ
มันเป็นสีดำผมไม่ชอบเลย ผมชอบโทนเข้มๆมากกว่า มันเป็นสีจาง
เนี่ยเด็กยุคนี้จริงแล้วมันต้องรู้วิธีการอย่างนี้แล้วนะ ต้องรู้วิธีการแคร็กยุคกูไม่มีหรอก ปล่อยมันนั่งอัปดงอัปเดต กูนี่ไปลากมาจาก Google
ๆกลับคืนได้ไหมพี่
เอาโปรแกรมใส่มา
มาเรื่อย
ยังยากแต่มันก็ได้แหละ
มันทำไงอะ
ก็ไปโหลดโปรแกรมมาดิเอาตัวเก่า แล้วก็ยัดเข้ามาในเครื่อง
ตัวเก่ามันชื่ออะไรผมไม่รู้
มึงต้องไปหาข้อมูลให้ได้ก่อนว่ามันเป็นเวอร์ชันอะไรก็เล่นแฟลชอ่ะอ่ะอ่ะ
มันจะล่อโรตีแล้วพี่
เป็นไง เป็นไง
ถ้ายิงแสงเลเซอร์ถ้ายิง ยิงมีม นี่ไงตั้งป้อมชวบ
โอ้
เกมเกมแจ็คเกมเกม
นี่สั้นสั้นสั้น
พอมันเริ่มตั้งสติได้บอกมันก็โอ้ยเหี้ย
โอ้ยพี่โทษ
โอ้ย มาเคาะต่ำไหมแบตไคลีสุดยอดการส่ง เป็นไง เป็นไง
สามสอง
ถ้าถ้าถ้าปล่อยส่งเราเราไม่เหนื่อยแล้ว
นี่ไงนี่ไง่
นี
โอ้ยเป็นไงยิงยิงยิงห่วงไม่ลง
ห่วง เฮ้ย ไอ้จ้า
สองแต้มสองแต้มนี่ยิงยิงทีเดียวสปาร์คเลยอะ
โอ้ยไม่น่าไปหยิบขวดนมเลยนะขวดนมนี่เต้ยบอกได้ feel เลย
มึงไม่ยิงสามมึงต้องมายิงสองสองลูกไปนี่อ่ะ
โดนสี่แต้มนะพี่เต้ย
สามล้านตัว
เดี๋ยวนี่ไง
รันเวย์
หามุมหามุม
สี่แต้ม จริง
โอ้หน่อยถ้วยไอ้สัตว์
ไปไปไปคนเดียวไป
ไม่รู้แบงค์ดูยัง
นี่ไงเนี่ย
ใจใครวะ
ซิตี้แบงค์วีซ่า
ไม่รู้จักพี่
แพลตินัม
พี่ไปผมเป๊ะเลยอะ
SCB
ยังกดได้ไหมพี่
โจ้
ยังกดได้ไหมกดได้
วงเงินสามแสนถ้ามึงทำมันเล่นไป
ได้บางซ้ายเนาะ
แต่ว่าตอนนี้ติดแบ็คลิสต์อยู่